พี่ชายที่แสนดีแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ได้ร้องตอนช่วงสิบปีแรกเนี่ยพี่นับได้ว่าประมาณ สามหมื่น เที่ยว แต่แบบคิดดูดิว่านี่มันแบบสามสิบปีแล้ว <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นกี่เที่ยว เพราะว่าทุกเวทีได้ร้องเพลงนี้ แล้วไม่ใช่ว่าร้องครั้งเดียวด้วยนะคะ บางเวทีเนี่ยร้องแล้วร้องอีกหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลิกนับไปนานแล้วค่ะ
เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้า
สวัสดีค่ะ พี่อุ้ยค่ะ รวิวรรณ จินดานั่นเองค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ
เมื่อยังเล็กงานดูมือไขว่
พี่ว่าพี่คิดถึงมากกว่านะ <laughs> คือต้องบอกว่าเป็นคนร้องเพลงอ่ะ เพราะฉะนั้นแบบเวลาที่ได้ร้องเพลงคือมีความสุขที่สุดแล้ว ต้องบอกว่า ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยปรับชีวิตใหม่นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนิสัยใหม่หมดทุกอย่างเลย ซึ่งก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจ
เดินมาไกล แล้ว
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นภูมิแพ้อย่างแรงมาก จามไม่หยุดต้องใช้ยาพ่นจมูกแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเรื่องอาหารการกินเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็การนอน เช่นสมมุติว่าอาหารการกินที่แบบว่าตามใจปากมากเกินไปก็ไม่กินนะคะ ก็เริ่มแบบเวลาจะกินก็เริ่มเก็บคิดก่อนว่าเฮ้ยอะไรที่มันเหมาะกับเรา อะไรที่เราควรกิน พอนานๆไปปั๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้เลยว่าเค้กที่เราเคยชอบมากมากกินได้วันละสี่ชิ้นเนี่ยกินสองคำก็พอแล้วจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถแบบยับยั้งชั่งใจตัวเองได้มากขึ้น หรือว่าการปรับเวลานอน อย่างเมื่อก่อนนี่ชอบนอนแบบนู่นเลยตีสองตีสามก็ชอบทำอะไรดึกๆมันเงียบดีอะไรเงี้ย พอหลังจากปรับตัวเองมาเป็นสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มไม่เกินนี้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้าขึ้น มันมีชีวิตอีกแบบนึงที่แบบรู้สึกเลยว่ามันดีมากจริงๆ
อย่ากลัวใคร
ต้องบอกเลยว่ามันมากับประสบการณ์เนาะ ไม่เกี่ยวกับอายุนะคะ พี่บอกเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอายุ มันเกี่ยวกับประสบการณ์ของเรา ถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแต่ว่าประสบการณ์ที่เราไม่ได้ไปเจออะไรที่มันจะต้องมาปรับใจตัวเราเอง หรือว่าปรับความรู้สึกตัวเราเองเนี่ยเราก็จะยังไม่ได้บทเรียนเนาะ เรื่องใหญ่ที่ที่ปรับได้มากที่สุดก็คือเรื่องของจิต เรื่องของข้างในเรานี่แหละนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันสำคัญมากจริงๆ หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ทุกสิ่งภายนอกที่เราเจอไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็ตาม จริงๆมันเริ่มที่ความรู้สึกข้างในของเรานี่เองนะคะ เพราะว่าใจของเรานี่แหละเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลย เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า ใจของเราอะไม่ดี ไม่ดีนี่หมายความว่าเราคิดแต่เรื่องลบ เราคิดแต่ ท้อแท้ สิ่งเหล่านี้เชื่อไหมคะว่าเวลาเราพูดกับตัวเองบ่อยๆ มันก็ทำให้เรากลายเป็นแบบนั้นจริงๆ ใจเราเนี่ยแหละค่ะเป็นคนกำหนดชีวิตเราเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันแบบ เอ้ย สถานการณ์มันไม่ได้เข้าข้างเราเลย ขอให้รักษาใจของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุด แล้วเมื่อนั้นเนี่ยนะคะเราจะพบทางออกที่ดีที่สุดจริงๆ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าผ่านมาใช้มาเป็นสิบปีแล้วนะคะ แล้วมันได้ผลทุกครั้งเลย
น้องตามพี่ชา
เออ คงแทบไม่ต้องไม่ต้องเดาเลยนะ พี่ชายที่แสนดีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
จับมือจูงน้องไป
อันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับผู้แต่งเพลงนะคะก็ต้องขอบคุณสำหรับ พี่ตุ่นพลเทพสุวรรณบุญสำหรับทำนองเพลงนี้ที่ตอนที่เราได้ยินทำนองเพลงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็บอกเลยว่าเพลงนี้แบบมันจับใจอะ เมโลดี้มันมาแบบสวยงามมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็คนเขียนเนื้อซึ่งก็คือพี่จิกประภาสชนสรานนท์น่ะก็เขียนเนื้อได้แบบโอ้โหคือไม่ต้องอธิบายกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวสำหรับภาษาของพี่จิกอะไรเงี้ยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเพลงนี้เป็นพี่ต๋ำจตุรนต์เอมส์บุตรเป็นคน เรียบเรียงเสียงประสานเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นสามคนเขาเขาทำงานกันพวกเราในบรรดาคนดนตรีหรือว่าคนที่ทำงานด้วยกันในอัลบั้มนั้นก็จะพูดเสมอว่าอันเนี้ยมันได้ยอดฝีมือสามคนมารวมมือมารวมตัวกันทำเพลงหนึ่งเพลงขึ้นมาเพราะฉะนั้นเพลงนี้มันถึงได้มีความพิเศษแบบหลายอย่างมากแล้วมันก็ทำให้เพลงมันลงตัวมากๆจริงๆจนถึงวันนี้อะค่ะ
จริงๆอีกหนึ่งยอดฝีมือก็คือคนร้องนะคะพี่
โอ้ขอบพระคุณค่ะอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากจริงๆอุ้ยอุ้ยก็ต้องบอกว่า พอได้ได้เพลงดีได้อะไรดีแล้วแบบมันถูกใจมากๆคือมันเกิดมาจากจากสิ่งที่เราพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยแบบเหมือนกับเราเวลาที่ร้องเราก็อินนะคะ
จูบจนฉันโต
อุ้ยอยากจะบอกนะคะว่าอุ้ยร้องเพลงขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆเวลานั้นๆไปอย่างเช่นสมมติว่าเราร้องกับวงใหญ่เราร้องกับเครื่องเครื่องดนตรีตัวเดียวหรือว่าเราร้องกับกีตาร์ตัวเดียวอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะให้อารมณ์คนละแบบกันเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะฟังเพลงพี่ชายที่แสนดีมากี่เวอร์ชันแล้วก็ตามหรือว่ากี่ครั้งแล้วก็ตามอุ้ยยังอยากให้ฟังในในเวลาที่มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากให้ฟังในในเวอร์ชันต่างๆกันนะคะ
เย้ dramatic musical มากเลยฟังนอกอ่ะ
ตั้งตั้งใจร้องแบบ musical นะคะ
โอ้ยเออใช่ใช่พี่
ค่ะ
เนี่ยฟังนอกผมเป็นละครเวทีเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นเปียโนตัวเดียวเลยอะโอ้โหขนลุกเลยอ่ะ
ตั้งใจให้ตั้งใจให้เป็นใช่ ตั้งใจให้เป็นละคร ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่อุ้ย
ร้องร้องปุ๊บแล้วแบบว่าบอกได้เลยขอบคุณค่ะ
ใช่
ตั้งใจว่า พอมันเป็นเปียโนตัวเดียวก็เลยตั้งใจให้
จริงจริงป่ะพี่เพราะว่าผมฟังนอกนี่ผมรู้เลยนะ
ตั้งใจให้มันเป็นละคร
ใช่ โอ้ยเยี่ยมเลยพี่